ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปกันนะครับ ผมก็มีร้านเติมเกมดีๆ มาแนะนำเพื่อนๆนะครับ ก็ต้องนี่เลย Power Pay นะครับ สะดวกรวดเร็วปลอดภัยนะครับไร้ refund นะครับ ทางร้านเนี่ยกดเองกับมือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แถมทางร้านเนี่ยยังจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายมานานหลายปีแล้วนั่นเองนะครับ ปลอดภัยหายห่วงนะครับ ก็ถ้าหากใครที่อยากเติมเกมอื่นๆนะครับ ก็สามารถที่จะ inbox ไปที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ หรือว่าจะแอดไลน์ Power Pay ไปก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ หรือว่าทุกคนยังสงสัยอยู่ก็สามารถที่จะโทรสอบถามได้เช่นเดียวกันนั่นเองครับ ก็ฝากร้านเอาไว้ด้วยแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ วันนี้เราก็ได้มาเจอกับเกมตัวของถังซานนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่ที่ตัวของเซิร์ฟเวอร์จีนนะ ก็เดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยเราก็จะมาไกด์สายฟรีกันเหมือนเดิมนะครับ ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด นั่นเองนะครับผม อ่ะก็เลยนะตอนนี้นะครับผมเนี่ยอันดับเท่าไหร่แล้วนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันสักหน่อยนะครับอ่ะกดเข้ามาเลยนะ นี่อ่าซึ่งผมเนี่ยดันพลังมาค่อนข้างเยอะแล้วนะ พลังของผมเนี่ยนะตอนนี้เนี่ยประมาณ ห้าล้านสามแสนแปดหมื่น นะครับอ่ะแต่ก็ยังไม่ขึ้นเลยนะ ยังอยู่ที่เดิมอยู่นะครับ อันดับผมเนี่ยยังอยู่ที่ ยี่สิบสอง เหมือนเดิมเป๊ะ ไม่มีขึ้นไม่มีลงเลยนะครับ ส่วนอันดับตัวของข้ามเซิร์ฟเนี่ยนะครับก็ยังไม่ติดเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าขั้นต่ำเนี่ยประมาณห้าล้านแปดนะครับ ซึ่งผมก็พยายามดันอยู่นะครับ อ่า มันดันได้แค่ประมาณเท่านี้นะ แต่ว่าก็ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวเราค่อยพยายามดันขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ โอเค ก็ตอนที่เราเลเวลหกสิบห้านะครับ เราก็จะเปิดระบบใหม่ด้วยนะครับ ซึ่งพลังที่ทุกคนเห็นเนี่ยว่า เอ้ยทำไมมันขึ้นมาเยอะจังเนี่ย ก็จะเป็นตัวของระบบอาวุธลับนี่แหละนะครับ อ่า กดเข้ามานะครับ แล้วก็กดมาตรงนี้นะครับ ซึ่งเรานะครับสามารถใส่ตัวของอาวุธลับเนี่ยได้เพิ่มนะครับ อ่า หน้าแรกเนี่ยปกติเนี่ยเราจะใส่ได้แค่ประมาณ ห้า ช่องถูกไหมนะครับ แต่ว่าพอเราเลเวลหกสิบห้านะครับ เราจะใส่ได้เพิ่มอีกประมาณ สาม ช่องนะครับ แล้วก็ถ้าเราเนี่ยเลเวลเจ็ดสิบนะครับ เราจะใส่ได้เพิ่มอีกประมาณ สอง ช่องนะครับ อ่ะ ก็จะดันตัวของพลังได้เยอะนะ ประมาณนี้ แล้วก็ส่วนต่อมาเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาดูตัวของ arena ข้ามเซิร์ฟกันสักหน่อยนะครับ อันดับโดยรวมเป็นยังไงนะครับ อ่ะ ก็ในณตอนนี้นะครับผมอยู่ top เท่าไหร่เอ่ยนะครับ อ่ะ top หกสิบแปดนะครับ ก็ไม่แน่ใจนะว่าจะขึ้น ห้าสิบ ได้ไหมนะครับ แต่ว่า top ร้อยก็ถือว่าโอเคละนะครับ อ่ะ ประมาณนี้นะแล้วก็ต่อมานะครับก็จะเป็นตัวของ arena นะครับที่เราไปหาตัวของอาวุธลับกันนะครับ อ่ะ ซึ่งในณตอนนี้เนี่ยผมก็ติดอันดับอยู่ประมาณ สี่สิบเจ็ด ก็คงอันดับประมาณนี้ไว้ก่อน ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าจะร่วงหรือเปล่านะครับ เพราะว่าเดี๋ยวพอ rank มันจะรีเนี่ยเขาน่าจะอัดกันหรือเปล่า ก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับก็เดี๋ยวเรามาเล่นตัวของกิจกรรมประจำวันทั่วไปเลยนะครับ อ่ะ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มดูจากหอคอยแล้วกันนะครับ ก็จะเป็นตัวของหอคอยธาตุนะครับ ซึ่งในครั้งนี้ก็จะเปิดเป็นธาตุน้ำนะครับ อ่ะ ซึ่งผมก็ได้ทำการไต่ด่านขึ้นมาเพิ่มประมาณ สองร้อยห้าสิบสี่ ชั้นแล้วนะครับในณตอนนี้นะครับ อันดับโดยรวมเนี่ยก็อยู่อันดับ สิบห้า นะ อ่ะ ประมาณนี้นะครับแล้วก็ต่อมานะครับก็จะเป็นตัวของด่านยากนะครับ ซึ่งตัวของด่านยากเนี่ยผมยังไม่ได้เล่นต่อนะ เพราะว่ามันยากจริงๆนะครับ ก็เลยปล่อยทิ้งไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าลองแล้ว แล้วคือยังไม่ผ่านนะครับ อ่ะ ก็เลยหยุดอยู่ที่ด่านเดิมนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับก็จะเป็นตัวของการไต่ด่านกันบ้างนะครับ ซึ่งตัวของการไต่ด่านของผมเนี่ยก็อยู่ชั้นประมาณ แป ดร้อยสิบ นะครับแล้วก็อันดับเนี่ยประมาณอันดับ สิบเก้า นะครับก็เรียกได้ว่าไต่ขึ้นมาเพิ่มเยอะอยู่นะอ่ะประมาณนี้นะครับแล้วก็ส่วนต่อมานะครับก็จะเป็นตัวของการล่ากระดูกวิญญาณนะครับซึ่งตัวของการล่ากระดูกวิญญาณครั้งนี้เนี่ยผมก็ล่าตัวของกระดูกสีส้มได้มาเพิ่มนะนะครับแต่ว่ามันไม่ใช่เซตที่ผมต้องการอีกแล้วนะครับเป็นเซตเดิมนะครับอาจจะเป็นเซตเลือดเลยนะครับแขนซ้ายแขนขวานะครับที่ผมได้มาเออก็ไม่เป็นไรนะครับเก็บไว้ก่อนนะอ่ะประมาณนี้นะครับแล้วก็ต่อมานะครับเราก็จะไปเล่นตัวของวงแหวนนะครับอ่าซึ่งตัวของวงแหวนเนี่ยนะครับก็จะทำการปลดตัวของชั้น หกสิบห้า มาด้วยนะครับอ่าพอเราปลดมาปุ๊บเนี่ยพอเราเล่นผ่านครั้งแรกนะครับเราจะได้ตัวของวงแหวน สองหมื่น ปีแน่ๆนะครับทุกสายอาชีพนะเออแล้วก็ตัวของอายุเนี่ยยังอยู่เท่าเดิมนะครับ หกพัน ถึง สองหมื่น ปีเท่าเดิมนะครับจะต้องรออ่าเลเวลหกสิบแปด มั้งนะครับน่าจะล่า สองหมื่นห้าพัน ปีได้นะครับอ่าประมาณนี้นะแล้วก็ต่อมานะครับผมก็จะมาเล่นตัวของกิจกรรมอาวุธลับนะครับซึ่งตัวของกิจกรรมอาวุธลับเนี่ยก็อาจจะจบคืนนี้แล้วนะครับอีกประมาณห้าชั่วโมงนะครับแล้วก็อันดับของผมเนี่ยอยู่อันดับสิบสองนะครับก็เรียกได้ว่าปลอดภัยแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับอ่าก็ไม่ต้องไปไต่ต่อแล้วนะเออเพราะว่าด่านร้อยเนี่ยมันค่อนข้างยากเนาะเออมันไต่ไม่ขึ้นนะครับอ่าคือพยายามเล่นแล้วนะแต่คือว่ามันก็ไม่ไหวนะครับชนะแค่ทีมเดียวเองนะครับอีกสองทีมเนี่ยคือเราแตกนะครับผมก็เลยปล่อยทิ้งไปเลยนะ แล้วก็ต่อมานะครับตัวของกิจกรรมใหม่นะครับซึ่งตัวของกิจกรรมใหม่เนี่ยเรียกได้ว่าโอ้โหเล่นเพลินมากครับคือถ้าว่างๆทำอะไรเสร็จแล้วนะก็มาเล่นกิจกรรมนี้ต่อนะครับเพราะว่ามันสามารถเล่นได้เรื่อยๆนะครับอ่าแล้วก็ตัวของรางวัลที่ผมจะได้เนี่ยในนะตอนนี้เนี่ยคืออยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ อยู่นะครับก็คืออันดับสูงสุดแล้วนะครับอ่าของที่ผมจะได้ก็คือประมาณนี้นะครับเป็นฉายาเพชร หนึ่งพัน แล้วก็อ่าเศษสุ่มตัวละครใช่ไหมนะครับหกสิบเศษนะครับอ่าก็ผมเนี่ยอยู่ใน สองเปอร์เซ็นต์ นะครับอันดับโดยรวมเนี่ยนะตอนนี้เนี่ยก็อยู่ประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ถ้าเป็นตัวของอันดับในเซิร์ฟนะครับผมจะอยู่อันดับสามนะครับก็พยายามเล่นขึ้นไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่ามันเป็น arena เท่าเทียมนะสามารถเล่นได้ตลอดเวลานะครับอ่าโคตรสนุกโคตรมันนะครับถ้าเพื่อนๆอ่าเข้าใจแล้วแล้วก็อ่าตัวของทีมอะไรเงี้ยนะครับมันจะมีหลายทีมมากมีหลายเอฟเฟกต์มากนะครับเพื่อนๆก็ลองดูแล้วกันนะครับอ่าประมาณนี้แล้วก็ที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นการเล่นทั่วไปแล้วนะทุกคนนะครับจะเป็นการเล่นแบบว่าปกติเลยนะครับจะเป็นการอัปเกรดตัวละครอัปเกรดวงแหวนนะครับอัปเกรดตัวของอาวุธลับนะครับหรือว่าอัปเกรดตัวของในระบบอ่าสำนักถังใช่ไหมนะครับตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆก็ลองดูแล้วกันนะครับเนี่ยบางทีมันอาจจะมีให้เราอัพเราก็อัพไปนะครับเราก็จะได้ตัวของค่าพลังเพิ่มขึ้นนะครับอ่าประมาณนี้นะครับอ่ะก็เป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับตัวของไกด์สายฟรีในวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับผมถ้าใครที่ชื่นชอบนะก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กด subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในทำคลิปต่อไปด้วยแล้วกันนะครับก็เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ภายในคลิปหน้าคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาทุกคนกันไปก่อนสวัสดีครับ